ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พบกับผมยาจกหวังรวยอีกแล้วนะ โอ้คุณทำไม มาวันนี้เราก็ไปเจอลุ้นกับเกมใหม่นะท่านผู้ชมว้ายเพิ่งเขาเพิ่งเข้ามานะท่านผู้ชมบ่รอสายพี่น้องไปเดี๋ยวจะเว้ากันทีหลังเด้อ มา ได้ที่กันไปก่อนนะ มานี่เราก็อยู่กับเกมใหม่นะท่านผู้ชมนะเฮ้ยของค่าย พี จี ป่ะเฮ้ยก็น่าเอาอยู่นะ ดูอะไรอะไรของเขาก็ ก็จะมีเป็น scatter นะท่านผู้ชม scatter ก็จะประมาณว่าเออเข้าสี่ตัวนะ จากที่ผมสังเกตดู ก็จะมีตัว Y นะอุ้ย scatter เปลี่ยนเป็น Y ได้ด้วยฮะท่านผู้ชม Y เอาเรียงนะแบบนี้ แบบนี้ก็ได้เรียงท่านพี่น้อง วิ่งซื้อพร้อม เอ๊ะ มีซื้อเลยท่านผู้ชมอย่ารอช้า จัดทำไมพี่น้องถ่ายอย่างล่ะ ถ้ามีซื้อแล้วก็จะซื้อท่านผู้ชม นะเกมใหม่มีซื้อพี่ปินด้วยนะท่านผู้ชม อืมหน้าเกมก็จะประมาณนี้นะ อืม อ้าว Y ล็อกเฮ้ยไม่ใช่ scatter ล็อกเป็น Y เฉยเหรอ เฮ้ยอย่างนี้เนี่ยอ้าวแล้วก็ได้ทุกลายท่านผู้ชมขอแค่ข้างหน้า โอ้ขอแค่ข้างหน้าเหมือนกันสองตัว อืมก็คือจ่ายหมดทั้งแผงนะท่านผู้ชม นี่ก็ สวยแล้ว เห็นไหมล่ะโป้งก็ให้ล่ะคูณสามเปี้ยเข้าไป โอ้โห แต่เกลือนะ หมายแรกเราก็เกลือเลยเฮ้ย โดนเลยฮะ เจ็บไม่จำต้องซ้ำอีกรอบหนึ่งนะท่านผู้ชม <laughs> มาดิครับกลัวเฮียอะไรละเพิ่ม bet เลย ผมจะไล่ bet นะท่านผู้ชม ดูดิ bet ไหนจะปัง มาอันนี้เราก็จะไล่ bet เลยนะท่านผู้ชมออกมาก็คือแต่ไม่แต่ก็ไล่ bet จนกว่าเราจะมีกำไรนะท่านผู้ชม ขอกำไรไม่มากเหมือนเดิมอะ อย่าขาดทุนอีกก็แล้วกัน ไม่งั้นแตกแน่เลยกูโอ้ยอุ้ยดอกนี้อุ้ยได้นะ อุ้ย ได้เรื่องนะเมื่อกี้แต่ตัวคูณมันเพิ่งมีว่ะ เอิบ เอิบมาโป้งเขาให้ อืม สวย เฮ้ยมาอุ้ยมีมาเพิ่มด้วยเว้ยบวกเป็นตัวนี้ด้วยว่ะท่านผู้ชมเฮ้ยได้เรื่องนะ นี่ไง จะไปไหนรอดนี่ไงจะไปไหนรอดโป้งให้ นี่ไง โป้งให้ อือเอาดิครับอือกูนึกว่าจะเกลือละไม้เนี่ย เอ้ยได้เรื่องไหมท่านผู้ชมนี่ฮะ ได้ทั้งทุนทั้งกำไรขึ้นมาละ ไอ้ท้ายเอออยากบีอยากบี ยังมาอยู่เอออย่างนั้น เป็นยังไงล่ะพี่น้อง ขอแค่มีตัวคูณนะท่านผู้ชมกับตัวข้างหน้าเข้า ก็คือแตกยกยกยกชุดนะท่านผู้ชมนี่มาอีกร้อยเก้าเก้าเอาเอาดิเหมือนกับเสื้อเลยเว้ย ในเรื่องเลยฮะ มา มานี่เราก็ได้มาสี่ร้อยอุ้ยทุนกำไรเราคืนมาหมดเลยครับ อ่ะ เอาดิเอาดิแล้วก็ไล่เบ็ดอีกดิเดี๋ยวท่านผู้ชมรอเฮียอะไรล่ะ ไปฮะ จังหวะนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอีกเช่นเคยครับอือซื้อมันมากท่านผู้ชม ถ้าได้สนใจก็เหมือนเดิมนะครับผมนะลิงก์อยู่ใต้คลิปลองไป survey ดูได้กับเกมใหม่เกมนี้อืฝากไว้เป็นรอยยิ้ม แต่วันนี้ไม่รู้ว่าจะปังจะพังจะอะไรยังไงนะท่านผู้ชมไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้ฮะอีกเช่นเคยโป้งก็ให้ โป๊ะเข้าไปสวย เราไปคิดยังไรครับพี่น้องขอแค่มีกำไรเขาก็ถอยได้ทันทีฮะ อย่าไปคิดมากถ้าคิดร้ายมันสิเล่นอีกคือเก่านะ <laughs> แล้วก็สิเบิดคือเก่านะท่านผู้ชม เออ นี่ผมขอลองเกมใหม่สักตั้งหนึ่งก่อน ดูที่จะเป็นยังไง เอิบมายังมาอยู่ มะนาวได้ไหม อือ เอาดิครับกับไม้นี้ไม้นี้ไม้นี้เราก็ขาดทุนนะท่านผู้ชมโอ้ตายแล้วกูพี่น้องเอ้ย โอ้โห โอ้ยเราก็จะไปต่อเลยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลืมลืมลืมเพิ่ม bet นะท่านผู้ชมมา ไปกันเลยครับโป้งเข้าไป อย่าไปกลัวฮะท่านผู้ชม อย่าไปกลัวมันนะ <laughs> กูนี่กลัวละสัตว์แล้วไปแบบนี้ตอนนี้ไอ้เหี้ยโอ้โหตอนนี้เราก็ทุ่มสุดตัวท่านผู้ชม ดูกันว่าการ step ไล่ bet ของเราจะเป็นยังไงจะปังจะพังหรืออะไรยังไงก็ช่างมันฮะ มาดูกัน ป๊าบก็ให้ ป๊าบก็ให้ อืมมันไม่ไปต่อว่ะ ป๊าบก็ให้โอ้โหเชอรี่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 มาดอกนี้ว่าไงครับโป้งเข้าไป เป็นไงล่ะฮ่าฮ่าเชอรี่เต็มแผงไปดิ นี่นี่ นี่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  เป็นยังไงล่ะพี่น้องสองร้อยฮะ เออแต่ก็ ยังไม่เท่าทุนของเราเลย ยังยังขาดทุนอยู่ เกือบร้อยหนึ่งนะพี่น้อง ร้อยหนึ่งขาดทุนอยู่ร้อยหนึ่งนะตอนนี้ โอ้โหยังขาดทุนอีกเหมือนเดิมมันผู้ชมโอ้ยเลยแล้วจะเสือแล้วฮะ อือหือ เจอจังไดกับเกมไหมนี่เนาะ แรกๆดีอยู่เฮ้ยหลังๆมาเริ่มเกลือแล้วไอสัตว์ <laughs> มาอย่าพึ่งไปย่อท่อ ย่อท่อย่อถอยโป้งออกไปเมื่อกี้ลืมลดเบ็ด นึกว่ามันซื้อได้อีก เอิบมาดิครับ โป้ง มานี่ต้องมาแล้วมานี่ต้องมาแล้ว โป้งเข้าไปโอ้ยเพชรนี่แพงนะเพชรตัวแพงนะท่านผู้ชม เพชรมาเต็มๆนี่น่าจะเอาเรื่องเลยนะ เปิ้งเข้าไป อืม ตักตักเปิ้งเข้าไป ตักตักโอ้โห ตักตัก ตักตักโป้งเข้าไป มาดิมาดิโอ้โหท่านผู้ชมหมุนสุดท้ายแล้วเย็ดเคเลยหมุนสุดท้ายแล้วโอ้ยไหลไหลเออไหลไปก่อน หมุนสุดท้ายขอปังๆนะตัวคูณมาเพียบแล้วตัวคูณเพียบแล้วตอนนี้ ตัวคูณเพียบแล้ว ตัวคูณมาแล้วตัวคูณมาแล้วโป้งเข้าไปโอ้โหไหลยาวๆเลยเฮ้ย มาดิครับอืม ร้อยหนึ่งสี่หนึ่งนะเออ โป้งเข้าไปโอ้โหตัวคูณกูสาคูณเก้าแล้วเย็ดหกเลย เอาได้ร้อยเจ็ดเก้าอยู่ อย่างไม้นี่ก็ยังถือว่าขาดทุนอีกคือเก่าพี่น้องโอ้ยมา ซื้อได้อยู่เจ็ดสามบาทโป้งเข้าไปทุบทุบหมูแตก หมูแตกว่าไงอีกมาประเดิมด้วยเพชรนะฮะ ไหลหรือเปล่าโอ้โหไม่ไหลเลยว่ะเฮ้ย เปิ๊บประเดิมด้วยเพชรอีกฮะโป้งเข้าไป อืมก็ไม่ไหลอีกเส้นเคยฮะ เกมนี้ต้องเน้นไหลท่านผู้ชมไหลก็จะบวกตัวคูณขึ้นเรื่อยๆแล้วก็รอ scatter หล่นมาอีกบวกเป็นตัวคูณเออบวกเป็นรอบรอบ scatter เฮ้ย รอบหมุนแล้วก็เป็นวายให้ด้วยเอออะไรวะของกูวะเนี่ยโอ้ตายพี่น้องเห็นพันมันไปแล้ว มากับไม้นี้ก็โดนพี่ฮะโอ้ยตาย เปิดจะเสือนะฮะ โอ้ยหมุนตาเจ็ดไปทีนึงมา ร้อยห้าสิบหมุนสุดท้ายแล้วท่านผู้ชมไม่ใช่หมุนสุดท้ายดิเบ็ด การซื้อเบ็ดสุดท้ายแล้ว โอ้ยไม้สุดท้ายเออไม้ครับโป้งเต็มไปดิเหลือบาทเดียวแล้วเมื่อกี้ เลยยังไหลอยู่ สวัสดีครับ ก็มาดีครับก็มาดีครับ นี่ไง บวกตัวคูณไปก่อน ตอนนี้คือแบบ ให้ดูกันว่าจะเป็นจังไหนพี่น้องมาอยู่ตายแล้วเออขอให้ปังๆเด้อ เอ้ยมาจะตายแล้วเออไปไหลไปเลยพ่อ ไหลไปอีกสวยอย่างนั้นต้องอย่างนั้น ไหลไปอีกสวยไหลตัวคุณไปก่อน ไหลตัวคุณไปก่อนเฮ้ยว่าไงล่ะอีกสอง มาดิครับโป้งเข้าไป big win มาแล้ว big win big win มาหกสิบหกบาทนะผู้ชม คู่หกนะผู้ชมคู่หก มา อุ้ยมี scatter มาเพิ่มด้วย สวยครับบวกไปล่อหมุนไปหนึ่งทีโป้งเข้าไปคูณเก้าเลยพี่น้องเอ้ย โอ้เลขสามหมุนมาหลอดบนนี่กู โอ้ท่านผู้ชมโอ้ไม่น่ารอดเลยโอ้โหเหลือหมุนสุดท้ายละ โอ้โหหมุนสุดท้ายละ เออ คูณสิบโป้งเข้าไปยี่สิบ เอ้ยเข้าไปดิครับ โป้งเข้าไปสี่ร้อยอุ้ยหมุนสุดท้ายอุ้ยโป้งเข้าไปอีกอุ้ยสองร้อย โป้งเข้าไปอีกอุ้ยตอนนี้โป้งเข้าไปอีกโอ้ยผู้ชมท่านผู้ชมท่านผู้ชมโอ้ตาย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 แล้วตายแล้ว ตายแล้วพี่น้องเอ้ยตายแล้วพี่น้องเอ้ยโป้งเข้าไป ยังไหลอยู่กับหมุนสุดท้ายโป้งเข้าไปเป็นจังไดแล้วพี่น้องกับดอกนี้โอ้ยเหยียบตายแล้วครับ โอ้ ยังอยู่บาทเดียวพี่น้อง ได้กลับมาหนึ่งพันบาทโอ้ย กับหมุนสุดท้ายพร้อม หมุนสุดท้ายพร้อม โอ้โห เกือบสู้คิดแล้วเมื่อกี้ เกือบมาย่างแล้ว โอ้ ยังพลิกกลับมาเป็นกำไรได้เซยตุ๋ยพี่น้อง <laughs> รู้จักคำว่าเซยตุ๋ยวะ <laughs> นะผมขอตัดเบ็ดไปก่อนนะผู้ชม โอ้ให้พ่อกับไปเล่นเองเลยไปชมได้เมื่อกี้ย่างบาทเดียวเนี่ยเมื่อกี้ โอ้โห เอา มันเป็นจังไดแต่เนี่ยเอาตาย เอากูมาตัดคอแหลดอกอ่ะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอขอบคุณและสวัสดีครับ